เวน
มาแล้ว โอ้โหกระโดดไปเต็มไม่เหี้ยชำนาญกันอะกูโดดบ้างไง อ้าวแล้วยิงเชือกไงเอ้า
สวย ดูรู้ไหมเนี่ยเพื่อน
ไอ้ไอ้เหี้ยทหารทหารคนแรกที่ยิงเชือกไม่เป็นเหรอ
<laughs> เอเลนไงเอเลน
เหี้ยตอนเขาสอนไม่ตั้งไม่ตั้งใจฟังเขาไอ้เหี้ย พอมาสู้จริงไม่มี ไม่รู้ไม่รู้วิธียิงเชือกอะ
เหี้ยพิกโกโลไอ้สัตว์
เอาฟันดาบกูไม่ได้โอ้โหไททันมาแล้วไอ้เหี้ยวิ่ง
สวย
รัน มันตาม ตามอยู่ ใครก็ได้ไอ้เหี้ยกูแม่ง หน้าที่หน้าที่คือล่อ ไททันเหี้ยไททันก่อมาเลย
น่าสมเพชไปไอ้เหี้ย
ตัวตัวนี้แม่งสักกี่เมตรด้วยเหี้ยสิบห้าเมตรไหม หรือสองเมตรวะ ไม่สองเมตรเตี้ยไป เหี้ยน่าสมเพชชิบหายเหี้ยทำอะไรไม่ได้เลยฟันดาบก็ไม่ได้ยิงเครื่องย้ายสามมิติก็ไม่ได้ <laughs> แดกกูเถอะ แดกกูเถอะ
ฟังอยู่ไหน ฟังอยู่ไหน
ไม่รู้เหี้ยกูอยู่ไหนก็ไม่รู้กูอยู่ส่วนไหนของเมือง
กด คิวอี กด คิว อี
คิว อี คิวอี
กดคิวอี
เหี้ยกูเล่นในโทรศัพท์ไม่มี คิว อี ยัดแม่งเนี่ย
มึงอยู่ไหนฟัง
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยท่านหน้าตาทุเรศใช่ไหม
เอ้ย หรือว่าหรือว่ากดจำวะเหี้ยอันหา
ไหนเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยบางทีกูอาจจะใช้ปืนใหญ่ไงเออเอาปืนใหญ่ใช้ไม่ได้อีกเอ้า
เป็นใหญ่เป็นใหญ่
เหี้ยมันสำหรับประกอบเกมไอ้เหี้ยภาพประกอบเกมอ่ะใช้ก็ไม่
ไอ้ท่านแม่งเป็นไอ้ท่านเกาะไอ้เหี้ยโคตรทุเรศเลยเว้ย แม่งร้านกูอะ
แล้วกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยจังหวะนี้ ทำได้เพียงติดตามดูเว้ย
ขนาดนั้นเอง
กูจะหนีขึ้นกำแพงก็ไม่ได้เว้ยเหี้ยจะหนีขึ้นหลังคาบ้านก็ไม่ได้สัสเอ้ยเอาหรือว่ากูต้องมาเติมแก๊สเอ้ยแต่แก๊สกูก็เต็มนี่หว่า มันต้องทำไงอ่ะ ดาบก็ใช้ไม่ได้ เครื่องย้ายก็ใช้ไม่ได้เหี้ยไอสัตว์เอาของ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
กูไม่ได้รับของมือสองมาใช้เลยเหี้ย
เออฆ่ามัน
เอ้ยมันขอพรจากพระเจ้าอยู่เหี้ยมันโอ้โหมันหันมาสนใจกูแล้วอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไล่เก็บอยู่เหี้ยเพื่อนไล่เก็บอยู่
เยี่ยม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 
เหี้ยเพื่อน เลยเพื่อนตรงนี้เลยตรงนี้เลยมึงอิ่มมัน
เพื่อนกูอยู่ไหนวะ
เอาเอาเพื่อนโดนแดกแล้วเอา เอาจบเลย
เฮ้ยกูโดนแดกกูโดนแดก
ฮึบ
อุ้ยกูเกือบโดนฆ่าเกือบโดนฆ่า
อืม เฮ้ยชึบอ้อนอ่ะ
กูฆ่ามันได้พอดี
ทำเหี้ยทำอะไรไม่ได้สัตว์
อุ้ยกูโคตรเสียวเลย
ได้แต่กระโดดอึบกระโดดแปะหน้ามันไว้ เฮ้ยแต่บางทีกูอาจจะยืนอยู่บนไหล่มันก็ได้นะ
เพื่ออะไรวะก็ตอนแปะหน้ามันอะเพื่ออะไรวะ
ยืนอยู่บนไหล่เอ้ยกูเป็นนกแก้วเลยอ้าวอ้าว
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ยเตะไม่โดน
แม่ง drop มาจากไหนเนี่ย
เฮียเตะวืดไอ้สัตว์
โอ้แม่งกระตุกด้วย
เอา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 บักเอา
กระตุกว่ะโอ้ยกระตุกกระตุก
เอาเอา
เออ
เอ้ยโอ้โห
เออ
ทันใดนั้นเอง
เอามึงไม่ตาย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 กูฆ่ากูฆ่ามันทันกูฆ่ามันทันอุ้ยมันเกือบตายเมื่อกี้
ไม่ตาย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  เออเออ
โอ้โหตรงนี้อย่ามาเลยตรงนี้อย่ามาเลยวะกลับ
เอ้ยอีกสองตัวเว้ยโอ้โหสองตัว
กลับงอมือเข้าไปมือก่อน
ไหน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยเหี้ยตัวเล็กต้องฟิวชั่นกันอีก
เออไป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 อย่าอย่าอยู่อยู่ อย่ายุ่งนี้นะอย่ายุ่งนี้เราเราไม่เกี่ยว แต่ขอสักตัวหนึ่งนะ
โอ้ยโอ้ยตัว
ขอสักตัว
เหี้ยกิ้งตัดหน้ากูมาเอา
ตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็กิ้งตัดหน้ากูมา
เอาไปไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่เลย
เฮ้ยตรงนี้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 
เฮ้ยฝนตกไป
ฝนตกด้วยเอาไปข้างนอกมาไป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 
คืนนี้ฝนตก
ฟันฟันฟันมามามา ฟันมาฟันมาทางนี้ฟันมาทางนี้ตามมาตามมา
ไหล ลงที่หน้าต่างไปไหน ไหน
ฟันนี่
ไหน
นี่ทางนี้ด้วยทางนี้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 ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมานี่ทางนี้ทางนี้
กูเดินรอบตัวเลยมึงทางนี้ทางไหนวะ
เอามาเอามาเอามา นี่นั่นเนี่ย
เดินผ่าน
ไปหาแล้วไปหาแล้ว
เอ้ยตัวเล็กมันเดินเข้ามาได้ด้วยวะ
ฟันอยู่ไหน
เอาเพื่อนโดนเตะตายเลย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเราต้องฆ่ามัน
นี่ไงตัวนี้ไง
ต้องฟันต้องเตะขามัน
อึ๊บ ชึบ ต้องสร้างความก่อกวนสร้างความก่อกวน
กูติดบั๊กกูติดบั๊กเออกูแตก
สร้างความก่อกวน ไม่เป็นไรกูไม่เป็นไรกูกูกูสร้างความก่อกวนอยู่เลย
ฟันออกมาข้างนอกฟันรีบออกมาข้างนอกเลยฟันรีบออกมาข้างนอกเลย เดี๋ยวฆ่าให้
เออมึงจัดการด้วยกูฝากจัดการในบ้านหน่อย
นี่ไงเดี๋ยวฆ่าให้ ฆ่าให้โอ้โหแม่งมากันเต็มเลย รีบออกมาเลยทางนี้ทางสะดวกแล้ว
ไหนโอเคกูกำลังไป
ไม่สะดวกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเต็มเลยสัตว์เออเลยชึบ
นี่ตรงซอมบี้เลยเลยเนี่ย
ชึบ อ้อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกูแม่งเก่งจังวะ
หน่วยหลอกล่อ หน่วยหลอกล่อ
กูแม่งเก่งจังวะ
หน่วยหลอกล่อหมุนรอบตัวหมุนเอ้ยอย่า
รอหน่อยรอหน่อย
อย่านะ ไม่กันนี่ใช้ไม่ได้ช่างมั่ง งับ
เฮ้ยคุณลุงโดนลุมโดนลุม
เหี้ยโอ้โดนลุมสกรรมเลยสัตว์โคตรเยอะเลย
โดนลุมไอ้เหี้ยกูเห็นโดนลุม
ตามมาจากนักเรียนครูจะพามาทัศนศึกษาที่เมืองแห่งนี้ ถ้ามองไปด้านซ้าย พวกเธอจะเห็นว่า มีกำแพงตัวหนึ่งกำลังกระโดดอยู่เออกำแพงกำแพงเฮ้ยเหี้ยกำแพงตัวหนึ่งกำลังกระโดดเฮ้ยอะไรกูวะ
เราจะ